ต้นมีวินัย เห็นแล้วน่ามอง หาของก็ง่าย ทำบ่อยจึงได้ นิสัยที่ดี เพื่อนเพื่อนแปลกใจ ต้นใช่ไหมนี่ เล่นแล้วเก็บดี เป็นที่เป็นทาง คุณครูเห็นเข้า กล่าวชมเสียงดัง นักเรียนตัวอย่าง ช่างมีวินัย ทั้งเล่นและเรียน ตนเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าวินัยทำง่ายทั้งนั้น เย็นกลับบ้านไป ไหว้สวยทุกวัน ล้างมือเท้าพลัน ทำการบ้านไว ไม่ใช่แค่ต้น ทุกคนทำได้ ระเบียบวินัย เริ่มได้จากตน หากวินัยดี ทุกที่ทุกหน สังคมสุขล้น ทุกคนสุขใจ
เอาใหม่อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่ง ดูไหมเนี่ยดูไหมเนี่ยเอาดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดูเขาชื่อต้นเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อต้นลองดู
สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้
เขากำลังทำอะไรอยู่คะเด็กๆเล่นของ
เราจะมาเล่านิทานคำกลอน เรื่องต้นมีวินัย
เล่นไม่ได้ยินหรอ
ต้นเป็นเด็กชาย
ที่ครูร้องเสียงดังแล้วนะคะลูก
แจ่มใสแสนสด
ไม่
ซนมากไป
อ่ะ
ในห้องเรียนนั้น ต้นเบิกบานใจ คุยเล่นอยู่ใย ไม่ฟังคุณครู ถ้าตนตั้งใจ จะได้ความรู้
ทำไมคะ
ถ้าฟังคุณครู จะรู้มากมาย คุณครูให้ตอบ ตนตอบไม่ได้ เด็กมีวินัย ตั้งใจดีกว่า ตกเย็นเข้าบ้าน ต้นนั้นเริงร่า ไม่สนใจว่าจะทักทายใคร ถุงเท้าไม่ล้าง วางกระเป๋าไว้ เมินการบ้านไป ใจห่วงแต่เล่น ของเล่นมากมาย กองไว้ทุกเย็น ตนเก็บไม่เป็น ของเล่นปะปน วันนี้มองไป ไม่เห็นหุ่นยนต์ ต้นจึงคุยค้น หุ่นยนต์อยู่ไหน ยิ่งค้นยิ่งวุ่น หาหุ่นยนต์ไป กองนี้ไม่ใช่ กองไหนกันหนอ นั้นเสียงดังโครม ต้นล้มตัวงอ สะดุดตัวตอก ที่กองก่อไว้ ตนจึงได้รู้ หุ่นอยู่ไม่ไกล ก็ไม่จัดไว้ วุ่นวายเจ็บตัว ของเล่นรอบกาย กระจายไปทั่ว คิดได้กลับตัว ไม่มัวรอรี เล่นเสร็จทุกครั้ง เก็บวางให้ดี จัดของเล่นนี้ เข้าที่ดีกว่า เมื่อต้นคิดได้ ก็ไม่รอช้า ก้มเก็บไปมา ดูน่ารักดี คุณแม่มาเห็น ของเล่นเข้าที่ เอ่ยชมทันที ต้นมีวินัย เก็บแล้วน่ามอง หาของก็ง่าย บ่อยทำได้ นิสัยที่ดี เพื่อนเพื่อนแปลกใจ ต้นใช่ไหมนี่ เล่นแล้วเก็บดี เป็นที่เป็นทาง คุณครูเห็นเข้า กล่าวชมเสียงดัง นักเรียนตัวอย่าง ช่างมีวินัย เล่นล้อเลียน ต้นเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าวินัยทำง่ายทั้งนั้น จึงกลับบ้านไป ไหว้สวยทุกวัน ล้างมือเท้าพลัน ทำการบ้านไว้ ไม่ใช่แค่ต้น ทุกคนทำได้ ระเบียบวินัย เริ่มได้จากตน หากวินัยดี ทุกที่ทุกหน สังคมสุขล้น ทุกคนสุขใจ
หมดแล้ว เมื่อกี้เด็กชายต้นแรกๆเป็นยังไงคะ เป็นยังไง แรกๆเขาไปโรงเรียนเขาเป็นยังไงคะเวลาคุณครูสอนเขาทำอะไรอยู่คะลูก เวลาคุณครูสอน เวลาคุณครูสอนอยู่เล่นอยู่น่ารักไหมคะแบบนี้น่ารักไหมคะลูก ไม่น่ารักเลยอย่าทำตามนะคะลูกเวลาคุณครูสอนเราต้องทำยังไงคะลูกเราต้องทำยังไง
ผู้สอนตั้งคุณครู
ต้องฟังคุณครูก่อนตั้งใจเรียนเวลาคุณครูสอนเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้ นั่ง ตอนนี้มีไหมคะเด็กที่ไม่ฟังคุณครูอยู่มีไหมคะตอนนี้ ไหน
ไม่มี
ไม่มีแสดงว่าน่ารักมากนะคะน่ารักมากอย่าทำตามนะคะเอาดู ต่อไปเอาดู เห็นไหมเพื่อนๆอยู่เรียนเราอยู่เล่นไม่น่ารักเลยต่อไปต้นถึงเวลากลับบ้านต้นก็กลับบ้านพอกลับบ้านเสร็จแล้วต้นทำยังไงคะเอากระเป๋าทำยังไง
เอาเก็บค่ะ
เอากระ เก็บหรอ ดูซิในรูปกระเป๋าต้นเป็นยังไงคะลูก อ๋อเขาไม่เก็บใช่ไหมเขาทิ้งไว้เลยคุณแม่ก็เลยตกใจทำไมทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยถุงเท้าก็ไม่ถอดวิ่งไปหาของเล่นอย่างเดียวของก็ไม่เก็บ พอวิ่งไปหาของเล่นกระเป๋าก็ไม่เก็บเอาของเล่นแล้วก็มาเทเทเล่นเสร็จแล้ว พอเทเล่นแล้วเป็นยังไงพอเล่นเสร็จแล้วต้นทำยังไงคะ เก็บไหม
ต้องเก็บของเล่น
เห็นไหม เห็นไหมของเล่นที่เขาไม่เก็บใช่ไหมของเล่นที่เขาไม่เก็บพอเขาจะเล่นอีกเป็นยังไงเขาหาไม่เจอพอเขา หาไม่เจอแล้วเป็นยังไงคะ เขาลื่นล้มแล้วก็ร้องไห้เจ็บเลยทีนี้จะเอาของเล่นที่จะอยากได้ก็หาไม่เจอด้วยเมื่อกี้ต้นบอกว่าเขาอยากได้หุ่นยนต์แต่เขาหาหุ่นยนต์ไม่เจอเพราะว่าเขาเก็บไม่เรียบร้อยนั่นเอง แล้วก็ทำให้เรายังไงด้วย ลื่นสะดุดล้มด้วยใช่ไหมคะไม่ใช่หาอย่างเดียวไม่เจอทำให้เราเจ็บด้วยพอเจ็บแล้วเป็นยังไงคะลูกร้องไห้เลยใช่ไหมคะ ใครทำตัวแบบนี้มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีนะคะ ใครชอบเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บลองยกมือขึ้นหน่อยเพราะไม่ดุเพราะแค่อยากรู้เองมีไหมคะลูกมีไหมคะ
ทำไม
<laughs> หลังจากนี้ห้ามทำแบบนี้นะคะลูกเวลาเราเล่นของเล่นเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ที่ให้เรียบร้อยของเล่นของเราก็จะไม่หายด้วยนะคะลูกเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ เก็บเป็นที่ให้เรียบร้อยเลยเก็บใส่ที่ให้เรียบร้อยเลยถ้าเราไม่เก็บนานๆของเล่นของเราก็จะหายพอเราจะเอามาเล่นอีกก็ไม่มีแล้ว เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ ดูเห็นไหมสงสารมากเลยต้นร้องไห้แล้วเพราะว่าลื่นล้มหาหุ่นยนต์ไม่เจอ ต่อไป
หุ่นยนต์อยู่ตรงนี้
หุ่นยนต์อยู่เพิ่งเจอไง หายากมากเลยใช่ไหมคะ ดูต่อพอหลังจากนั้นคุณแม่ก็บอกว่าทีหลังเล่นแล้วเก็บด้วยหลังจากนั้นต้นก็เป็นเด็กดีเลยเห็นไหมคะพอเล่นเสร็จเขาก็เก็บใส่ในกล่องของเล่นให้เรียบร้อย ไปโรงเรียนคุณครูก็ชม คุณครูก็ชมว่าต้นเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียนต้นก็ไม่ดื้อไม่ซนอีกแล้วน่ารักมากเลยมีไหม เด็กๆทำได้ไหม ใครที่ชอบเล่นของเล่นแล้วไม่เก็บหลังจากวันนี้ ห้ามทำอีกแล้วนะคะโอเคไหมคะ เล่นเสร็จแล้วเก็บให้เรียบร้อยสมมติว่าเด็กๆกินข้าวใช่ไหมคะจานของเด็ก
J A
ๆให้ใครเก็บคะจาน จานข้าวอ่ะใครเก็บคะคุณแม่เหรอคะใครเก็บคะ
หนูปกติหนูเก็บเอง
ต้องเก็บเองนะคะลูกอย่าให้คุณแม่มาเก็บนะคะเพราะว่าหนูโตแล้วนะคะเก็บเองนะครับโอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
จานแก้วน้ำอะไรก็ตามที่เป็นของเราเอามาใช้เราก็เอาไปเก็บให้เรียบร้อยไปล้างล้างล้างเป็นแล้วยังล้างจานเป็นไหมคะ
เป็นแล้วค่ะ
เป็นแล้วโอเค ถ้าไม่เป็นก็ฝึกล้างจาน ลองล้างแล้วก็ไปเก็บที่ให้เรียบร้อยเสื้อผ้าของหนูก็เหมือนกันเสื้อผ้าของหนู เป็นยังไง ใส่เสร็จแล้ว เอาไปทิ้งได้ไหมถอดทิ้งเลยพอจะไปอาบน้ำได้ไหมคะลูก
ไม่ ค่ะ
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะต้องใส่ในตะกร้า
ใส่ในตะกร้าที่ผ้าสกปรกใช่ไหมคะลูกถอดเสร็จแล้วใส่ในตะกร้าผ้าที่สกปรกแล้วก็ไปอาบน้ำไม่ใช่ว่าถอดทิ้งไว้ได้ไหมคะแบบนั้นถอดทิ้งไว้แล้วก็วิ่งไปในห้องน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะไม่น่ารักนะคะแบบนั้น ลองดูหนูไข่เจียวลองดูหนูไข่เจียวเขาทำอะไรบ้างเช้าเช้า
ไม่มีตังค์เก็บ
ลองดูหนูไข่เจียว
น้องไข่เจียวรักความสะอาด น้องไข่เจียวเป็นเด็กดี รักความสะอาด ทุกๆเช้าเมื่อตื่นนอน น้องไข่เจียวจะอาบน้ำ แปรงฟัน ล้างหน้า ทำความสะอาดตัวอย่างแข็งขัน เมื่อกลับมาบ้าน ก็รีบอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า ใส่ชุดอยู่บ้านสบายตัว ทุกครั้งก่อนทานอาหาร น้องไข่เจียวจะต้องเดินไปล้างมือก่อนเสมอ เพราะไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคติดอยู่ที่มือหรือไม่
ลองดูซิที่มือของเรา
ถ้ารับประทานอาหารด้วยมือที่สกปรก
เชื้อโรคไหม
เชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกาย
มองไม่เห็นนะเชื้อโรคอ่ะ
อาจทำให้ท้องเสีย ท้องร่วง หรือไม่สบายได้ ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ น้องไข่เจียวจะทำความสะอาดห้องนอน
ตอนนี้เรา
ปัดกวาดเช็ดถูเก็บของให้เป็นระเบียบ
เห็นไหม
น้องไข่เจียวปัดกวาดเช็ดถูฝุ่นในห้องให้หมด เพราะถ้ามีฝุ่นอยู่ในห้อง เมื่อสูดดมเข้าไป อาจทำให้เป็นภูมิแพ้ได้ หรือถ้าฝุ่นติดอยู่ที่ผิวหนัง ก็อาจทำให้คัน หรือเป็นผื่นได้ น้องไข่เจียวปัดกวาดเช็ดถูทุกซอกทุกมุม เพราะถ้าไม่สะอาด หนูหรือแมลงสาบอาจมาอยู่อาศัยได้ สัตว์พวกนี้เป็นพาหะนำเชื้อโรค ถ้าห้องของเราสะอาด สัตว์เหล่านี้ก็จะไม่มาอาศัยอยู่ในห้อง การรักษาความสะอาดของร่างกายและของที่อยู่อาศัยล้วนแต่มีความสำคัญ
<laughs> มีหนูด้วย
นอกจากจะเป็นการป้องกันไม่ให้ร่างกายเจ็บป่วยแล้ว ยังดูสะอาดตา สบายใจ และทำให้ข้าวของต่างๆอยู่อย่างเป็นระเบียบ ง่ายต่อการค้นหาอีกด้วย
น้องๆที่ใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดติดตามได้ที่ปุ่มตรงนี้
เป็นยังไง ไม่เป็นยังไงน้องไข่เจียวเป็นยังไงคะเขาตื่นเช้าขึ้นมาเขาทำอะไรก่อน
อาบน้
อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าอย่าลืมเก็บที่นอนด้วยนะคะลูกเก็บที่นอนด้วยแล้วก็อาบน้ำแปรงฟันล้างหน้าก็ไปโรงกินข้าวก็ไปโรงเรียนหลังจากไปโรงเรียนเขาก็ วันหยุดเขาก็ช่วยคุณแม่ทำความสะอาดเดี๋ยว
ำเข้าไป
เขาบอกว่า ก่อนกินข้าวทุกครั้งน้องไข่เจียวเขาทำอะไรคะ ก่อนทานข้าวทุกครั้งน้องไข่เจียวเขาทำอะไรคะลูก ทำอะไรคะ
ล้างมือ
ล้างมือให้สะอาดเพราะว่ามือของเราเป็นยังไงคะ
ล้าง
จะมีเชื้อโรคใช่ไหมเพราะว่าเชื้อโรคนี้เรามองไม่เห็นเราต้องล้างมือก่อนที่เราจะทานอะไรก็ตามเราก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะลูกดูต่อไป
ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ น้องไข่เจียวจะทำความสะอาดห้องนอน
น้องไข่เจียวก็จะทำความสะอาดห้องนอนสัปดาห์ละ1ครั้ง ดูน้องไข่เจียวเขาทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง จัดที่นอนกวาดห้องถูห้องให้เรียบร้อยถ้าเราไม่ทำความสะอาดจะมีอะไรอยู่ในนั้นในห้องของเรา แมลงสาบ <laughs> มีแมลงสาบ จับได้ไหมแมลงสาบ แมลงสาบจับได้ไหมคะลูก ห้ามไปจับนะสกปรกก็จะมีหนูด้วยหนูด้วย
เมื่อกี้เขานึก
ถ้าเรา
ถึงหนูแล้วก็แมลงสาบ
เอาขนมไปกินในห้องมันก็จะมีมดขึ้นมาด้วยในห้องนอนอ่ะควรกินไหม ไม่ควรกินเราต้องกินในนอกห้องนอนห้องนอนก็เอาไว้นอนไม่ต้องเอาขนมไปกินเดี๋ยวจะมีมดขึ้นมา เต็มถ้าเราไม่กวาด มดก็จะกัดเราทั้งตัวเลยหน้าก็จะบวมขึ้นมาคันทั้งตัวเลยเห็นไหมน้องไข่เจียวเขารักความสะอาดเขาทำความสะอาด
มดแด
แต่กวาดทุกวันเลยนะคะลูก
ง
มดแดงไต่แข้งไต่ขาไต่เสื้อไต่ผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง
เก็บของให้เป็นระเบียบ น้องไข่เจียวปัดกวาดเช็ดถูฝุ่นในห้องให้หมด
ดูเขา
เพราะถ้ามีฝุ่นอยู่ในห้อง เมื่อสูดดมเข้าไป อาจทำให้เป็นภูมิแพ้ได้
เห็นไหมน้องไข่เจียวถูพื้นด้วย
หรือถ้าฝุ่นติดอยู่ที่ผิวหนัง
เด็กๆเคยถูพื้นไหมคะ
หรือเป็นแผลได้
เคยถูพื้นไหมคะ เป็นไหมถูพื้น ไม่เป็นใช่ไหมคะ ที่บ้านจะมีไม้ยาวๆอ่ะเขาเรียกว่าไม้ถูพื้น
ไม้ถูพื้น
รู้จักไหมไม้ถูพื้น
รู้จัก
รู้จักแต่ไม่เคยทำใช่ไหมคะ ลองหัด
น้องไข่เจียวปัดกวาดเช็ดถูทุกซอกทุกมุม
ลองฝึกนะคะ
เพราะถ้าไม่สะอาด หนูหรือแมลงสาบอาจมาอยู่อาศัยได้
เห็นไหมถ้าไม่ทำน่ากลัวมากเลยอ่ะ
สัตว์พวกนี้เป็นพาหะนำเชื้อโรค ถ้าห้องของเราสะอาด สัตว์เหล่านี้ก็จะไม่มาอาศัยอยู่ในห้อง
น่ากลัวมากเลย
ทำได้
การรักษาความสะอาดของร่างกายและของที่อยู่อาศัยล้วนแต่มีความสำคัญ นอกจากจะเป็นการป้องกันไม่ให้ร่างกายเจ็บป่วยแล้ว ยังดูสะอาดตา สบายใจ และทำให้ข้าวของต่างๆอยู่อย่างเป็นระเบียบ ง่ายต่อการค้นหาอีกด้วย
โอเคหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ทำแบบฝึกหัด ในหนังสือเรียนหน้า สี่ค่ะหน้าสี่ หน้าสี่ มีไหมคะหน้าสี่
มีค่ะ
หน้าสี่ เขาบอกว่าให้ขีดลงในช่องสี่เหลี่ยม ขีดถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม ในสิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติเป็นยังไงควรปฏิบัติ ขีดถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมในสิ่งที่นักเรียนควรปฏิบัติอันไหนที่นักเรียนว่าทำแล้วถูกต้องอันไหนที่ทำแล้วไม่ดีก็ไม่ต้องขีดถูกอะไรนะคะ ระบายสีด้วย
ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะระบายสีด้วย ดูก่อนรูปที่หนึ่งเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะลูก
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้ แสดงว่ารักธรรมชาติเด็กผู้ชายคนนี้รักธรรมชาติดูแลต้นไม้เป็นอย่างดีใส่ปุ๋ยไหมเนี่ยหรือว่าทำอะไรอยู่ ปลูกเสร็จแล้วก็ อันนี้เราควรปฏิบัติไหมคะลูกถ้าเราควรปฏิบัติเราก็ขีดถูกแต่ถ้าเรา
ควร
ไม่ควรปฏิบัติเราก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นขีดถูกเฉพาะอันที่ควรปฏิบัติ ต่อไป รูปที่สองเห็นชัดไหมดูในหนังสือตัวเองนะคะลูก รูปที่สองเด็กผู้หญิงคนนี้ กำลังเด็ดดอกไม้ น่ารักไหมแบบนี้เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเด็ดดอกไม้น่ารักไหมคะ น่ารักไหมทำตัวน่ารักไหมคะแบบนี้ ถ้าควรปฏิบัติ เด็กๆก็ขีดถูกถ้าไม่ควรปฏิบัติเด็กๆก็ไม่ต้องใส่อะไรทั้งนั้น ก็ปล่อยให้ว่างเลยสมมุติว่าข้อหนึ่งควรปฏิบัติใช่ไหมคะ สมมุติว่าข้อหนึ่งควรปฏิบัติ เด็กๆก็ขีดถูกโอ้ไม่มองเห็น ขีดถูก ค่ะ โอเค May I go to toilet please? Okay, please ไปเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าข้อนี้ควรปฏิบัติเด็กๆก็ขีดถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมเลยค่ะลูก รูปที่หนึ่งดูรูปที่สองเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังเด็ดดอกไม้ควรปฏิบัติไหมคะลูกถ้าไม่ควรปฏิบัติเด็กๆก็ไม่ต้องขีดก็ปล่อยอยู่แบบนั้นเลยปล่อยให้ว่างอยู่แบบนั้นไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นปล่อยให้ว่าง เสร็จแล้วยังสองข้อนี้เสร็จแล้วยังคะลูกค่อยระบายสีทำก่อน เสร็จแล้วค่ะต่อไป ข้อที่สามรูปที่สาม รูปที่สามเป็นรูปอะไรคะลูกรูปที่สาม รูปอะไรคะ คุณครูกำลังทำอะไรอยู่คะ เด็กกำลังเรียนหนังสือคุณครูอยู่สอนหนังสืออยู่แต่มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะลูก เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะ
กันค่ะ
อับดูวาริสดูรูปที่สามเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะลูก กำลังคุยอยู่คุณครูอยู่สอนแต่เด็กๆอยู่คุยอยู่แบบนี้น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะควรปฏิบัติไหมคะลูก ถ้าควรปฏิบัติก็ขีดถูกถ้าไม่ควร ก็ปล่อยไว้ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ถ้าควรปฏิบัติก็ขีดถูกถ้าไม่ควรปฏิบัติก็ไม่ต้องทำอะไร ปล่อยให้ว่าง ครับ อะไรครับวีรธรคุณเราไม่ได้ยิน รูปที่สี่เด็กผู้ชายคนนี้เขากวาดขยะแล้วก็เขาก็โกยขยะทิ้งลงในถังขยะถูกไหม
เขาไปทิ้งขยะ
เขาเอาขยะทิ้งลงในถังขยะ แบบนี้ควรปฏิบัติไหมคะลูก ฮะ
ควร
ควรปฏิบัติไหมคะลูกหรือว่าทิ้งไว้บนพื้นให้สกปรกแบบนั้นได้ไหมแบบนั้น ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วถ้าเอาขยะไปทิ้งลงในถังแบบนี้ได้ไหม ถูกหรือว่า ถ้าควรปฏิบัติก็ขีดถูกถ้าไม่ควรก็ปล่อยไว้แบบนั้น ขีดถูกอันที่ควรปฏิบัติ เสร็จแล้วยัง ต่อไปรูปที่ห้า รูปที่ห้า ตอนนี้เด็กๆไปกินข้าวไปซื้อข้าวที่โรงอาหารสมมติว่าตอนนี้เรียนที่โรงเรียนเด็กๆไปซื้อข้าวที่โรงอาหาร แต่มีเพื่อนสองคนกำลังทำอะไรอยู่คะ
คุยกันค่ะ
อยู่คุยกันเขาบอกว่าให้เข้าแถวให้เรียบร้อยเขาบอกให้เข้าแถวให้เรียบร้อยแต่ว่าเพื่อนคนนั้นเขาเข้าแถว เข้าแถวไหม เข้าแถวอยู่ อยู่เล่นกันในแถว
กัน
อยู่เล่นในแถวใช่ไหมคะ เป็นยังไงควรปฏิบัติไหมคะหรือว่าไม่ควร
ไม่
อยู่เล่นในแถว เวลาเราเข้าแถวเราต้องทำยังไง เล่นกันได้ไหมในแถว
ไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยว
ต้องอยู่ให้เรียบร้อย
ต้องยืนให้เรียบร้อย ต่อไปรูปสุดท้ายเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะเด็กผู้ชาย ดูในรูปเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรอยู่คะ กำลังเก็บหนังสือใช่ไหมคะ แบบนี้น่ารักไหม
น่ารัก
ถ้าน่ารักก็ขีดถูกถ้าไม่น่ารักก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น ควรปฏิบัติไหมควร ทำตามเป็นตัวอย่างไหมเด็กผู้ชายคนนี้เราควรทำตามเป็นตัวอย่างเขาไหม เราควรเอาเข้ามาทำเป็นตัวอย่างไหมคะลูก ก็เขาอ่านหนังสือเสร็จเขาก็จัดหนังสือเก็บหนังสือจัดหนังสือให้เรียบร้อยวางไว้ให้เรียบร้อย หรือว่าไม่ต้องเก็บตั้งไว้บนโต๊ะแบบนั้นได้ไหมคะลูก
ไม่ได้
ไม่ได้นะ หยิบที่ไหนก็วางที่นั่นเลย อย่าไปไว้บนโต๊ะแบบนั้นนะคะไม่เรียบร้อยหยิบที่ช่องเราก็เก็บในช่องให้เรียบร้อย ถูกควรปฏิบัติไหมรูปสุดท้าย ควรปฏิบัติไหมคะลูกถ้าควรก็ขีดถูก ถ้าไม่ควรก็ไม่ต้องทำ ระบายสีของที่นักเรียนขีดถูกเมื่อกี้ระบายสีให้สวยงามเลย ครับ อะไรนะครับวิรธร อะไรนะครับคุณเราไม่ได้
อะไรนะ
อะไรนะครับ ทำหน้านี้อย่างเดียวนะคะลูกทำหน้าสี่อย่างเดียวเขียนชื่อข้างล่างด้วยเขียนชั้นด้วย เขียนชื่อแล้วก็เขียนชั้น ระบายสีของที่นักเรียนติ๊กถูกเมื่อกี้ระบายสีเลยระบายสีให้สวยงามเลย ทำแล้วยังครับอับดุลวาริสทำอะไรอยู่ครับ เมื่อยแล้ว
ไม่ดูฮะ
อะไรนะครับ
ระบายสี แม่
ระบายสีอันที่นักเรียนขีดถูกเมื่อกี้ อันไหนที่ควรปฏิบัตินักเรียนก็ระบายสีเลยค่ะ